หัวมากแล้วเนี่ย
มันไม่ดีแล้วมันไม่สุภาพเนาะ
พี่ชายเป็นตำรวจพี่โนดมีเพื่อนเยอะเป็นตำรวจ
อืม แล้วแล้วพี่โนดโทรมาบ้างไหม
แล้วเออเดี๋ยวเขาก็มาแล้วก็พระดลใจเขาน่ะ
เนี่ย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 คนนี้ทำอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องถามเลยแล้วนะ อยู่ในใจหมดแล้วกำลังสวด
เขาเขา
ลุงลุงลุงมาทำอะไรที่เนี่ย
ดูค่ะ
คือเราเสียงดังเกินไปไหมเราเราขึ้นไป
ไม่ต้องพูดเลย
ไม่ไม่ลุงลุงมาหาใคร
มาเนี่ยแหละ มาหาป้ารัตนา
มาหาเขาทำไมอ่ะ
คือเห็นป้ารัตนาชอบด่า
อ๋อ มาเก็บค่าลิขสิทธิ์
ด่า มาดูว่าเป็นยังไงค่าลิขสิทธิ์ เพราะว่าตอนที่เอาไปใช้เนี่ยไม่ได้โทรหาเลยนะ
ก็คุยกับเขาดิ ถามเขายัง
เออ ไอไอหน้าหีอ่ะไปไปไปด่าใครเขา
โอ้ยไม่ได้เสียงกูอย่างนี้เลยนะเพิ่มความพูดอย่างนี้นะ
เขาด่ายังไง
พระจ๋าจัดสรรให้หนูด้วยเถิดคนประเภทนี้ให้คนมาแอบยิงเลยค่ะเดี๋ยวมันมา
ไม่แล้วไปด่าไอ้หน้าหีเนี่ย ไปด่าไอ้หน้าหีเนี่ย ไปด่าเนี่ยเขามาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของคำพูดเนี่ย
กูด่าใครแล้วกูยังไม่เคยพูดอย่างนี้เลย เอาเหอะมาจากพระหมดแล้วกูเงียบไปแล้ว เดี๋ยวพระจัดการให้คนมาแอบยิง พระสงฆ์พูดไปแล้วรัตนาใจเย็นๆนะ
อืม
ถึงเวลาคนมันร้ายกาจพวกเธออะ
อ๋อวันนี้ลุงคิดว่าจะมาเก็บค่าลิขสิทธิ์เขา
เก็บค่าลิขสิทธิ์มาเอาตังค์
ป้าป้าฟางก็คือเจ้าของที่พูดคนแรกไอ้หน้าหี
ไอ้นี่เป็นคนพูด
เดี๋ยวกูตบปากแม่งเลยกูไม่เคยพูด
นี่นะ พี่ชายเราเป็นตำรวจคือพี่โนดศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลุงบ้านเราตำแหน่งดีๆ มีพเป็นบุรุษพยาบาลหลายคนและเป็นพยาบาลเป็นพยาบาล
แล้วแล้วนี่เป็นอะไรนี่เป็นอะไร เป็นพยาบาล
ไม่อย่าเปลี่ยนเรื่องลุงก็บอกเก็บค่าลิขสิทธิ์เขาเท่าไหร่
ไม่ต้องพูดคำนี้ไอ้นี่มันสอน
ไม่แล้วทีนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย แล้วก็วันเนี้ยมาเนี่ยคือค่าลิขสิทธิ์เนี่ยเขาต้องการคือตอนเนี้ยต้องการสี่หมื่น
โอ้โหยกูไม่เคยเป็นหนี้ใครอย่างนี้เลย พูดอย่างนี้นะพระเอาเรื่องแอบไปนี่จะพระจะโดนใจให้คนมาแอบยิง
ไม่ได้ไม่ได้ อย่าพูดดังเลยเพราะว่านี่คือมาเก็บลิขสิทธิ์ก็คือมาเก็บค่าลิขสิทธิ์อย่างเดียวไม่ได้มีอะไรแอบ
อ๋อมาเก็บมันสิไม่ได้เก็บกูนะกูไม่มีตังค์อย่างนี้หรอก
ไม่ก็ตอนแรกพูดไอ้หน้าหีใช่ไหมไปด่าเที่ยวด่าคนโน้นคนนี้
โอ้โหย
ไอ้หน้าหีไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีขอให้มาลงเออไอ้ไร
นี่เสียงมันเองเลยค่ะ
อืม
จำไว้นะคะ นี่แหละมันจะตายเร็ว
เนี่ยไปด่า แล้วทีนี้เนี่ย
ฉันไม่เคยด่าอย่างนี้เลยค่ะ
สี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทตอนเนี้ยมาเอา จะเอายังไง แล้วแล้วต้องมา
ไอ้ส้นตีนกูไม่มีให้มึงหรอก มึงไม่ใช่คนบ้านนี้เลยนี่ก็มีคนมาแล้วโผล่ร่างกายกันมา
คือณเวลานี้เนี่ยสี่หมื่นเนี่ยสี่หมื่นเนี่ยจ่ายตอนนี้
พระบันดาล
เอาเงินสด
ไอ้ควาย มาบ้านกูทำไม กูไม่เคยเป็นหนี้มึง
เอาเอาทอง
เยี่ยมาแล้วตำรวจมา
เก็บค่า เก็บค่าลิขสิทธิ์
มึงมานั่งบ้านกูทำไมไอ้หน้าคุกควย ไม่ใช่ชีวิตจริงเดี๋ยวพระจัดการให้คนมาเองจริง
เอาเอาทองบนคอก็ได้พี่
กูไม่เคยไปยืมเงินใครนะ
เอาทองไปขาย เอาทองเส้นนั้นมา
ไม่เจ๊มึงไม่ต้องมาชี้นิ้วอย่างนี้นะ เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะรายงาน
อ่ะไม่ชี้
พวกพี่พี่ชายหมดแล้ว
อ่ะเอาทองเอาทองมา
ไว้ตัวตีมึงน่ะ
ป้า ก็ป้าไปเอาคำพูดเขามาพูดเขามาเก็บค่าลิขสิทธิ์ก็ถูกแล้ว
มึงมาบัญชาการพูดเลยมึงก็เป็นไอ้คนนี้อะไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านนี้เลย
ป้าผม ป้าไอ้คำว่าไอ้ง่ายฮีนะคือของเขาไม่ใช่ของป้า
ไอ้สัตว์ สิไม่ใช่มันทำมือกันอย่างนี้นะ
ไม่คือเวลานี้เนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีคนมาแอบยิง
มามา
มาจากพระ
มาจากพระอันนี้เห็นบอกว่าเป็นเป็นมีผัวเป็นพระเหรอ
มึงเนี่ยมีควายเป็นเมีย
แล้วเสี่ยเปียเป็นใครเสี่ยเปียนี่ไปมีอะไรกับเสี่ยเปีย
มึงไม่ต้องมาชี้กูละกูไม่ใช่ชีวิตที่ปากควายพูด
เสี่ยเปียบอกว่า รัตนาคือเมีย
ไอ้นี่พูดเองขอให้ต่อย
รัตนาคือเมียเสี่ยเปีย และรัตนาไม่เคยด่าเสี่ยเปีย
ไอ้ปากส้นตีน
และมีคนบอกมาว่า รัตนา ไปทำอะไรกับพระ
โอ้ยไอ้นี่แต่งเรื่อง ไอ้คนนี้แต่งเรื่องจะตายแล้ว
เอาค่าลิขสิทธิ์มาก่อนตอนนี้สี่หมื่น
ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอามากันเลยพี่โนพี่ตะไนโอ้ยกวักมือเรียกเราอยู่ในบ้านเพื่อน เดไม่ใช่เดชำนามเดตูดอีหลียำอยู่นี่
เอาทองมาเอาทองมา เอาทองค่าลิขสิทธิ์มา มาเก็บค่าลิขสิทธิ์สี่หมื่นมีเงินสี่หมื่นไหม
ไอ้ควายคนนี้พูด ไม่ใช่ตัวจริง มันมันทำอย่างนี้ปากอย่างนี้
อย่าชี้นะ อย่าชี้นะ
ขอให้
อย่าชี้นะอย่าชี้อย่าชี้
ตำรวจมันยิงมึง ไอ้สัตว์
อย่าชี้
ขอพระดลใจด้วยเทิน ให้คนมาแอบแอบแอบยิงไอ้นี่เลยเพื่อนเพื่อนพี่โนดเยอะ พี่ชายเรา
ปัง
ไม่ตกใจ
ไอ้สัตว์
เอาค่าลิขสิทธิ์มาถ้าไม่มีถอดทองมา
ไอ้ควายหน้าหีกูให้ขี้มึงอะ
อ้าว
ไอ้หน้าหีนี่ของใคร
ใคร
ของใครไอ้หน้าหีเมื่อกี้ พูดเมื่อกี้ จ่ายมาสี่หมื่นเดี๋ยวนี้เลย มา
ไอ้ควาย
เมื่อกี้ด่าไอ้หน้าหี
นี่แหละมึงเป็นหน้าหีอ่ะ
ของใครหน้าหีนี่ของใคร
ไอ้สัตว์
ของใคร
ไอ้สัตว์ มากันแล้วนั่นน่ะกวักมือเรียกเราเลย
มีใครมาบ้างอ่ะ มีใครมา
เออ ผู้ชายก็ถือปืนด้วยแอบตัวด้วยคนคนนี้เขาเรียบร้อยเงียบเฉยไอ้นี่มันชี้นิ้วชี้มืออย่างเงี้ยพระย่อมรู้นะใครดีใครร้ายใครเหี้ย
อย่าให้รู้นะว่ามีอะไรกับเสี่ยเปีย อย่าให้รู้ทำไมไม่ด่าเสี่ยเปีย
ไอ้ปากนี่ปากหมาในบ้านนี้ ให้พระทำโทษอย่างหนัก
กูรู้
สี่หมื่นสี่หมื่นตอนนี้สี่หมื่นเอามาก่อน
มึงเอาส้นตีนกูเนี่ย เนี่ยช่วยช่วยดูหน่อยนะ มันเป็นชาวบ้านมันพูดกับฉันอย่างเงี้ย ฉันไม่เคยไปยืมเงินใครเลยในชีวิตบ้านฉันไม่ใช่แบบนี้ พ่อแม่ฉันก็ยังอยู่ ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดพี่โนดเป็นตำรวจเพื่อนเยอะ
ศาสนา สักดานี้คนที่เท่าไหร่
ไม่ต้องมาถามกู
ทำไมจะถามไม่ได้
มึงเป็นควาย
มันต้องถามมันต้องคุยกันมาหาแล้ว
ส้นตีนเนี่ยกูไม่นับถือมึงเลยไอ้นายไอ้เหี้ย
น่ะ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 ถ้าพูดไอ้หน้าหีอีก
ชีวิต
เจ็บค่าลิขสิทธิ์สี่หมื่น
เอาส้นตีนแน่คนแถวนี้เขากวักมือเรียกกูแล้วเนี่ยหันไปอย่างเนี้ยเพื่อนพี่โน่ทั้งนั้นเลย เอาเถอะเขาถือปืนกันหมดแล้วโอ้ยกวักมือเรียกเราหนุ่ม
เรียกใครกอกมือเรียกใคร
เรียกฉันเนี่ย
เรียกไปทำไม
ให้ฉันกวักมือเรียก
เรียกไปทำไม
ให้มายิงมึง
ยิงทำไม
ให้ตาย
ไม่ตาย หนังเหนียว
เฮ้ย หนังควาย นี่คนอื่นเขาเรียบร้อยเงียบหมดเลยไอ้ปากคนนี้นะพระย่อมรู้
พระว่าไง
เอางี้ได้ลุงถ้าป้าเขาไม่มีตังค์ให้สี่หมื่นอ่ะ ป้าก็ไปเป็นเมียลุงสองคืนคืนละสองหมื่น
อ่า ไปเป็นเมีย
อีอีหน้าเฮียมึงไม่ต้องมาสับสันดานจัดอย่างนี้นะพระย่อมรู้ก็จะจัดคนให้มาแอบยิงมึง
ดัน ไป
ไป ไปเป็นเมีย
อีหน้าหี
เอาอีกแล้ว
ช่วยด้วยดิมันทำกันอย่างนี้ได้ไงเนี่ยไอ้สองคนเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไปเป็นเมียสองคืน
ไอ้เฮีย
มีเงินมีเงินให้ไหม มีเงินให้ไหม
กูไม่ให้มึงอะกูไม่นิ่งมึงที่ไหนเลยไอ้ควาย
เอามาเลยสี่หมื่นตอนนี้
กูไม่เป็นอะไรกับมึงแล้วนะมึงบัญชาการอย่างนี้นะพระจ๋าจัดการให้คนมาแอบยิงด้วยเถินก็เดี๋ยวมากันจริงๆ ไม่ใช่เรื่องจริงเลยพระสงฆ์สั่งไว้ บอกใจเย็นๆรัตนา คนบ้านใต้เขาจะแอบยิงกันนะ
เดี๋ยวอีกนะ นี่นี่ท้องกับใครตอนนี้ท้องกับใครเนี่ยทำไมท้องโต ท้องกับใครมีลูกเหรอ
ไอ้หน้าควายมันอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยพระไม่ได้จัดสรรมันนะ
ไม่ตอนเนี้ยท้องเนี่ยท้องเนี่ย
มึงไม่ท้อง
ท้องกับใครท้องกับเสี่ยเปีย
ไอ้ปากเฮียเนี่ย
ท้องกับเสี่ยเปียหรือท้องกับใคร
กูไม่ตอบมึงหรอกกูไม่ได้ร้ายกาจอย่างปากมึงพูดหรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยท้องกับคนนี้ใช่ไหม
เฮ้ยตัวตีนเนี่ย
เนี่ยท้องกับคนนี้ใช่ไหม
มึงใจะเย็นเดี๋ยวกูยันหน้าแม่งเลย ฟังนะพวกคุณเงียบเฉยกันเนี่ย แต่ไอ้นี่พูด
เป็นเมียหมอปลาใช่ไหม
ตอบดิว่าใช่
ทุนตีนเนี่ยไอ้หน้าหี
อ่ะสี่หมื่นเอามาเมื่อกี้ด่ายหน้าหีสี่หมื่นเอามาเลย
โอ้โห ไม่เอา
อ่า
ไม่เอา
ไม่เอานะห้ามพูด โอ้ยมันด่ารายการเงี้ยกูจนได้แล้วนะไม่ใช่ชีวิตจริงนะพาพูดเลยนะ
ลุง ลุงหลบก่อน
ที่วัดเนี่ยบอกรัตนาใจเย็นๆผมพูดให้คนบ้านบ้านใต้มาแอบ
ลุง ฉันเมื่อกี้หลบก่อน
ยิงปืนแล้วไอสัตว์อีสัตว์ทั้งหลายพระจัดการให้หนูด้วยเทิน ให้คนมาแอบยิงเพื่อนพี่โนดเยอะ เป็นตำรวจกันเนี่ย
เป็นเมียหมอปลามากี่วันแล้ว
ไอ้ปากหมาพูดเอง
ป้าบอกแล้วว่าแค่วันเดียว
มึงไม่ต้องมาสอนกูหรอก
แค่คำเดียวเองอะป้า
ไอ้นี่เป็นควายมากี่เดือนแล้ว
เอ้า ก็เป็นผัวป้าแหล้ว
ต้นตีนเนี่ย
นั่น เป็นผัวกัน เป็นผัวเมียกัน เป็นผัวเมียกัน เป็นผัว
เดี๋ยวกูซัดหน้าเลยไอ้ผัวตัวนี้ต้นตีนเนี่ย
แล้วใครเป็นเสี่ยเปียใช่ไหม
ไอ้แม่เย็ดปากมึงไม่มีคุณค่าเลยในบ้านเนี่ย
ท้องนะท้องอยู่นะ ท้องนะ
ไอ้นี่